ท่านผู้ชมผมชื่อว่าบทแมนที่ผมอยู่กับ เจ้า ปลิด และผมเจอโจร500มาด้วย ปุ๊ดปีดปุ๊ดปีด แงมันติดให้พ้น แง ฉัน เอ้า โจรตายแล้ว เอาเชียร์แบบเองแล้วขยันมาตายอย่างนี้นะ เอาว่าแมน นี่แบบปู มันควบคุมไม่ได้เลยเนี่ย ใช่ควบคุมไม่ได้ ก็ไปตายซะอีกอะไร เอาใส่ ตกเก่งมาซะเลย ผลย่าง เอ้าเดี๋ยวไปเลยกลับบ้านดีกว่า ปืดปืด ไปเลย ก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่ได้ตัวผมจะว่าผมช้าไอ้มีเกียม ผมมาวันเดียว การ มาแค่ครั้งเดียวนะ วันหลังอาจจะมาก็ได้ผมมาเป็นมอไซค์ใหม่ ขี่ได้เลย โอ้ ขี่มอเตอร์ไซค์กันเลยมอเตอร์ไซค์ผมเพราะอะไรเนี่ย นี่ ที่นี่ วิ่ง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  เนี่ย เนี่ย น้ำ วิ่ง แย่สิเป็ดปีปีปี ถึงบ้านแล้วนี่บ้านของมีเกียม คือบ้านของผมบ้านของมีเกียม คนหรูหรามายังไม่เห่าเลย หุบปากอันนี้บ้านมีเกียม
อายุ
ใครยังมาเมื่อกี้ยังเจอปืน นี่เลยปืนสามมิติปืนกระดาษใครมาใครยังมากล้าเราช่วยจะพูดอยู่นี่
แกเป็นพวกมัน